ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกับช่อง BOY UGLY Channel เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป รีวิวโดรนนะครับ ที่เราได้แกะกล่องไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าคนที่ได้ดูก็คลิปที่แล้วเราแกะกล่องไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างข้างในกล่องนะครับนี่นะครับ ที่เราได้ซื้อมาจาก Shopee นะครับ นี่นะครับ ก็จะให้ดูตัวโดรนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวโดรนของเรา เป็นโดรนรุ่น กางพับได้นะครับนี่ กางออกก็จะประมาณนี้ นี่นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ ในกล่องก็จะมี รีโมทนะครับนี่รีโมท กางเสาออกนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ใส่โทรศัพท์นะครับนี่ สามารถยึดติดกับโทรศัพท์ได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยว ขออนุญาตเอา กระเป๋ามันลงข้างล่างก่อนนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะมาเล่าถึงสเปคของมันเลยนะครับนี่นะครับ โดรนตัวนี้นะครับชื่อรุ่น SG 908 นะครับ เป็นโดรนที่ออกมาใน ปี 2021 นี้นะครับหรือว่าปีนี้นะครับนี่นะครับ SG 908 นะครับชื่อรุ่นนะครับแล้วก็เป็นโดรนที่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับไม่ใช่มอเตอร์แปรงถ่านเหมือนรุ่นแต่ก่อนนะครับมอเตอร์ brushless ก็จะดีอย่างหนึ่งคือเครื่องจะไม่ร้อนง่ายนะครับ นี่นะครับมันจะเครื่องจะไม่ค่อยได้ร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระยะเวลาการใช้งานก็จะนานนานนานขึ้นกว่ามอเตอร์แปรงถ่านนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ 7.6 โวลต์นะครับ 3,400 มิลลิแอมป์นะครับนี่ เล็กๆนี่นะครับ 3,400 มิลลิแอมป์ ระยะควบคุมก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโล 1,200 เมตรนะครับประมาณ 1 กิโลนิดๆนะครับประมาณ 1,200 เมตรนะครับ แล้วก็ ชาร์จแบตครั้งหนึ่งนะครับชาร์จแบตเต็มครั้งหนึ่งนะครับจะบินได้ประมาณ 26 นาทีนะครับแต่ถ้าจริงๆก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะถึง 26 นาทีหรือเปล่านะครับอย่างรุ่นเก่าที่เราเอามานะครับ907 Pro นะครับ SG 907 Pro นะครับก็ในสเปคบอกว่าบินได้ 15 นาทีนะครับแต่พอมาทดลองบินจริงนะครับก็จะได้ประมาณ10 กว่านาทีนิดๆนะครับพร้อมกับถ่ายวิดีโอนะครับ นี่นะครับ แล้วก็การชาร์จก็จะอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับชาร์จแบตครั้งหนึ่งนะครับก็ถอดออกมาชาร์จก็จะอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ นี่ช่องชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสาย USB เอาโทรศัพท์ชาร์จได้นะครับสายโทรศัพท์ชาร์จได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวเครื่อง นี่นะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเลนส์กล้องนะครับ แกะยากนิดนึงนะครับ นี่เลยครับ เลนส์กล้องนะครับก็จะมีระบบกันสั่นด้วยนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นระบบกันสั่นนะครับ เป็นกล้อง 4K HD Camera นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ระยะมุมมองอยู่ที่110องศานะครับความกว้าง ของภาพจะได้อยู่ที่110องศานะครับ เป็นระบบกันสั่นด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะให้ดูภาพ ทดลองบินนะครับทดลองดูว่าภาพมันจะนิ่งแค่ไหนนะครับที่เราถ่ายวิดีโอมาแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะได้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะมาพูดถึงรีโมทบ้างนะครับตอนนี้ รีโมทก็จะเป็น รีโมท Wi-Fi 5.0 GHz นะครับต้องรองรับสำหรับ มือถือที่เป็น Wi-Fi 5.0 นะครับ นี่นะครับ ก็ระยะส่งภาพ Wi-Fi ก็จะอยู่ที่ประมาณ800 เมตรนะครับที่ต่อกับ ตัวโดรนกับมือถือนะครับที่จะอยู่ประมาณ800 เมตรนะครับที่ ถ้าบินออกจากไกลนี้ภาพมันจะตัดนะครับออกจาก800 เมตรแล้วภาพมันจะตัด นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคของเครื่องนะครับก็มาดูสเปคในตัวกล่องบ้างนะครับ นี่นะครับที่กล่องเขาบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะมาดูสเปคในตัวกล่องนะครับนี่นะครับ ตัวกล่องบอกว่าอันแรกนะครับบอกว่าเป็นตัวโดรนที่สามารถพับขาได้นะครับก็ถูกครับ แล้วก็ สามารถ จำ GPS จุดที่ขึ้น แล้วก็สามารถกดให้มาลงจุด ที่ลงที่เราขึ้นได้นะครับ ก็จะคลาดเคลื่อนประมาณ 2-3 เมตรนะครับ แล้วก็สามารถบินรอบวัตถุได้ แล้วก็สามารถ mark จุดบินได้นะครับ เราก็แบบว่าเราก็ mark จุดตาม มือถือนะครับ ตามจอมือถือว่าเราจะให้มันบินไปจุดไหนจากจุด 1 ไปจุด 2 จุด 3 จุด 4 ได้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็สามารถ บินติดตามรีโมทได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องบังคับนะครับ ก็คือจับรีโมทเดินแล้วก็โดรนก็จะบินตามนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็สามารถซูมได้ 50 เท่า นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ สามารถซูมได้ 50 เท่านะครับ แล้วก็เป็นกล้องที่มีกันสั่นถ่าย 4K ได้นะครับ เป็น Ultra HD นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีกล้อง 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ กล้องตัวแรกอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล้องหลักนะครับ แล้วกล้องตัวที่ 2 อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นกล้องเซ็นเซอร์นะครับ มันจะจับภาพเซ็นเซอร์นะครับ เวลามันจะลงจอดนะครับ มันจะเป็นภาพเป็นกล้องเซ็นเซอร์นะครับ ยิงสัญญาณอินฟราเรดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็มีกล้อง 2 ตัวนะครับ ตามสเปคของมันนะครับ นี่นะครับก็คือ มี EIS กันสั่นนะครับสำหรับตัวกล้องนะครับ ก็บอกมาเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็ สามารถ เร่งความเร็วใบพัดได้นะครับ คืออันนี้ก็คือสามารถ แรงลมนะครับ สามารถโต้แรงลมได้ ในระดับหนึ่งนะครับ นี่สามารถเพิ่ม speed ใบพัดได้นะครับ เพื่อเป็นการโต้แรงลมครับ ถ้าสมมติว่าลมแรงอย่างนี้แล้วเราเอาเครื่องขึ้นนะครับ เราก็สามารถปรับระดับให้ใบพัดมันหมุนแรงขึ้นได้ เพื่อเป็นการโต้แรงลมให้เครื่องมันนิ่งนะครับ นี่นะครับ ตามสเปคของเขาเล่ามานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆเราจะมาทดสอบแต่ละอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าวัดขนาดนะครับ ก็ใหญ่ใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เปิดวาร์ปร้านที่ซื้อนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะเปิด อันนี้ผมสั่งกับ Shopee นะครับ สั่งกับ Shopee นะครับ นี่นะครับ ร้านเทคโนโลยีเวอร์นะครับ กับ Shopee นะครับ ก็ไปเลื่อนเลื่อนดูนะครับ เพราะว่าบางร้านมันก็ราคา 7,000 8,000 นะครับ แต่สำหรับที่ผมซื้อมาก็อยู่ประมาณ 5,300 นิดๆนะครับ ร้านนี้ก็ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็มันมีไม่กี่ร้านนะครับ ที่นำเข้ามาขายนะครับ ก็ คลิปเล่าสเปคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราก็ไปดู ตัวอย่างภาพที่เอาโดรนบินขึ้นเมื่อวานนะครับ ที่เราได้ไปถ่ายไปแล้วนะครับ ที่ไปถ่ายอยู่ทุ่งนานะครับ ก็ไปดูตัวอย่างคลิปกันเลยไปเลยนะครับ